มาครับพี่น้องครับ ต้มน้ำปลาร้าได้พี่น้อง ต้มน้ำปลาร้า เดี๋ยวหดพืชผักต้นไม้ต้นไม้ ต้มมันสุกก่อนนะพี่น้องเด้อถ้ามันสุกมัน บ่แซ่บ
อาหารพืชอาหารเงาะ
ต้นไม้กินแซ่บคนก็กินแซ่บมันจังเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์
ใครมาดูผู้ใหญ่เยอะแยะเลย
ไปยังไง ฮะ ครับ ความมาฟังที่เธอแม่ ฮะ เอา
อยู่พักอยู่บ้านอาจริงรถสองคัน กินรถยนต์สองคัน
มาถึงกี่โมงอ่ะ ตีสาม ว่า มาดึก ไปซีเกตบ่ โอ้ ว่ามันเลยไปหาตานะมันบอกว่าตายแต่
กลับวันที่สอง เดี๋ยวแล้วพี่ใหญ่เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วครับ
ประเดี๋ยว รดต้นทุเรียน ต้นไม้ ต้มน้ำเด้อพี่น้องเด้อมาต้มน้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าไปตะลดต้นทุเรียนพี่น้อง อีไอจะว่ายังไงไหมเนี่ยใช้ผ่านไม่อันตรายหรือเปล่า คือ ต้มน้ำปลาร้าไม่ถ้าไม่ก่อไฟแล้วมันจะต้มได้ยังไงเนาะ มันก็ต้องก่อไฟด้วย ถ้าไม่มีไฟมันก็ไม่เดือดเนาะ ก่อไฟ ต้มน้ำปลาร้าไว้ เป็นอาหารพืช
คนฟังเยอะไหม
เยอะอยู่
ใช่ประมาณเท่าไหร่ เอ๊ะ
โอ้ไฟแรงอยู่ เดี๋ยวก็จะบอกว่า ไม่เอาไม่เอามีไฟไม่มีควันมีควันน่าจะได้อยู่ สูตรไหมพี่น้องสูตรไหม ปลูกทุเรียนไม่ต้องใช้
ไม่ใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยเคมี
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
ไม่ต้องใช้ เคมีเลย
ใช้แต่โบราณ
ใช้ของวัดใช้วัดโบราณเป็นตัวนำ คุณภาพสูงสุดยอดแคลเซียมเยอะ
ต้นไหนต้นนั้นตายทันที
ใช่สดเยอะๆเรียบร้อย ต้องต้มก่อนพี่น้องถ้าบ่ต้มมัน บ่ดีหรอกครับต้องต้มให้มันสุกแต่ก่อนเก็บไว้ได้นาน ปลาร้าไม่มีการหมดอายุเนาะ มีอายุยืนยาวตลอด ปลาเด็กปลาร้ายิ่งนานยิ่งดี ยิ่งหมักยิ่งหมักนานยิ่งดี ต้มไว้ให้มันสุกซะก่อนแล้วเวลาจะทำอะไรมันจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นจะได้หอมๆ มีสารมีวิตามิน เยอะแยะไปหมด สำหรับต้นทุเรียนนะครับสูตรโบราณ ปลาร้าปัวลา ใส่สูตรผสมนิดหน่อยครับ ขึ้นแล้วขึ้นสีดำๆแล้ว ต้มน้ำปลาร้าสำหรับทำ ปุ๋ยทุเรียน ปุ๋ยทุเรียนต้นไม้ อื่นๆก็ได้ ไม่เป็นไร
ใช้ได้
ใช้ได้หมดทุกต้น ยกเว้นต้นเสาได้พี่น้อง
เดินเสา
ต้นเสา ต้นเสานี่ใช้ไม่ได้ครับใช้ได้อย่างดีการปวก การปวกได้ลืมไป ต้นเสาก็ใช้ได้
คนฟังเยอะไหมนี่ ประมาณเท่าไหร่ถึง100ไหม ถึงอีก
ร้อยกว่า สูตรโบราณพี่น้องสูตรโบราณว่าเมื่อก่อนผมเคยเจอ อยู่บ้านลุงผมมีทุเรียนต้นหนึ่งบักใหญ่เลยต้นบักเอฟเลยอะ อยู่ข้างบ้านแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็เอา พวกกินแล้วก็ไปเท ลง ตำส้มตำอะไรตำอะไรเทลงไปผมก็เลยลองมาดูแล้วมาเปิดดูใน YouTube เอ้ามันก็มีนี่ต้มทุเรียนตัว น้ำปลาร้าใส่ ต้นทุเรียนผมก็ มีปลาร้าอยู่พอดีก็เลยจัดการมาต้มเลย ต้ม ให้มันสุกมัน กลิ่นจะได้ ไม่ฉุนไม่แรงกลิ่นจะได้หอมๆ พืชผักอาหารก็ได้ชอบคนก็ชอบเหมือนกัน นาสวนสุขสวัสดิ์ครับพี่น้อง ว่านาสวนสุขสวัสดิ์ ต้ม วันต้มน้ำปลาร้า ปรุงไว้ถ้ารอให้ทุเรียน ให้พื้นให้ปุ๋ยทุเรียน หลังจากต้มเสร็จแล้วพี่น้อง
เอาไปเก็บ
ดูครับนี่ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็มาใส่กระปุก หลังต้มมาอีก ใส่ต้มเสร็จแล้วเวลา ทำเสร็จแล้วเดี๋ยว ได้ผลยังไงก็จะ บอกอีกทีนะครับ แต่ลองรดดูแล้วงามดี ทุเรียนปลูกได้เดือนกว่าก็เริ่มแตกยอดแล้ว ก่อนไม่ได้รดนี่ไม่มีกิริยาอะไรเลยจิกจิกจักจักอยู่เฉยๆ หอมดีเหมือนกันแหละ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว ต้นไม้งามทำต้นไม้งามแล้วจะถ่ายให้ดู ว่ามันเป็นยังไง แต่ตามที่สังเกตดูนี่ งามไวมากแต่เริ่มแตกยอดไวมากเลย มีสองสูตรครับมีสองสูตรเดี๋ยวอีกสูตรหนึ่ง จะบอกอีกที อันนี้ของปลาร้าไปก่อน ทำปลาร้าก่อน สูตรนั้นก็แตกยอดเร็วเหมือนกัน ผสมหลายตัว ลงพื้นอย่างเดียว เพราะเรามันดินไม่ดีเป็นดินทราย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตาม นาสวนสุขสวัสดิ์นะครับผม สูตรต้มปลาร้า สำหรับ ต้นไม้พืชผัก คลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ต้มให้มันเดือดเดือด จะได้สุกดีๆ อาหารของพืช พืชก็จะชอบ คนก็ชอบ มันหอม มันหวาน มันแซ่บ มันอร่อย
แซ่บอีหลี
เออแซ่บอีหลีเด้อปลาร้า ทุเรียนบอกว่างั้น